ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา โรงแรม vs บ้าน อาหารเช้า โรงแรม
อาหารเช้าของเราวันนี้ floating breakfast น่าทานมากๆเลย นอกจากหน้าตาจะดี แถมยังอร่อยอีกด้วยอ่ะ กินต่อไม่รอแล้วนะ อยู่โรงแรมก็ดีแบบเนี้ย
บ้าน
โอ้ยหิวจังเลย มีอะไรกินบ้างเนี่ย ฮะ ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ นี่ก็ไม่มี ฮะ มีแค่ปลากระป๋องเหรอเนี่ย ทั้งบ้านมีปลากระป๋องอยู่กระป๋องเดียว กินก่อนแล้วกัน หิว โอ้ย ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ หมดแล้วอ่ะ
คีย์การ์ด โรงแรม มีแค่คีย์การ์ดใบเดียวทำได้ทุกอย่าง เปิดประตูก็ง่าย เปิดไฟเปิดแอร์ด้วยคีย์การ์ดใบเดียวก็สะดวก บ้าน ฮัลโหลฝนกำลังไป ฮะ ลืมอะไรนะ โอ้ยแล้วมาลืมอะไรตอนนี้ คนยิ่งรีบๆอยู่ แล้วกุญแจอยู่ไหนก็ไม่รู้ แล้วทำไม เอากุญแจไปไหนเนี่ย เอาแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังเร่งอยู่ โอ้ยแล้วดอกไหนแล้วเนี่ย เอ้าดอกนี้ก็ไม่ใช่ มันดอกไหนเนี่ย เอ้าทำไมไม่ได้เนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเร่งสิ ได้แล้วโอ้ไม่ใช่อีก โอ้ย ใช่ไหมเนี่ย โอ้ได้แล้วได้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้แค่นี้ก่อนนะ ใช่ เอ้า ทำไมบ้านเราประตูหลายชั้นจังเลยแล้วมันดอกไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ได้ไหมเนี่ย โอ้ได้ละ โอ้ย กว่าจะถึงห้องบ้านเรานี่น่าจะมีคีย์การ์ดนะจะได้เปิดไฟทีเดียวติดแล้วนี่ยังต้องมาหากุญแจห้องนอนอีกโอ้ยฝนนะฝนจะมาลืมอะไรตอนนี้คนยิ่งรีบๆแล้วกุญแจดอกไหนแล้วเนี่ย โอ้ยได้สักที ชมวิวโรงแรม ว้าววิวที่โรงแรมนี้สวยจังเลยเห็นทั้งทะเลแล้วก็ภูเขา ถ่ายรูปเล่นดีกว่า อุ้ยมุมนี้ก็สวย มุมนี้ก็สวย บ้าน เช้าๆแบบนี้ทำงานบ้านไปด้วย ชมวิวไปด้วยรู้สึกดีจริงๆดูสิ บรรยากาศดีดี เขียวไปหมด โอ้จะมีงูหรือเปล่ารกจริงๆเลยข้างบ้านเราเนี่ย โอ้โห ต้องไปตัดบ้างแล้วมั้งเนี่ยโอ้กิ่งมุงกิ่งไม้เต็มไปหมดแต่ดูแล้ว ไม่น่าจะใช่วิวสวยๆแล้วล่ะ คงเป็นป่ารกๆนี่แหละ อ่างอาบน้ำ โรงแรม
อยู่โรงแรมก็ดีอย่างนี้ อ่างใหญ่ใหญ่ แถมยังมีทีวีดูอีกด้วย
บ้าน
ร้อนร้อนแบบนี้อาบน้ำแช่น้ำเย็นๆดีกว่า หืม กะละมังเล็กไป อ๋อ ลองออกดีกว่า สะใจดี โอ้ย โอ้ยเย็น โอ้ย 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 รู้สึกว่าโอ่งมันจะเล็กไป โอ้ย ตักอาบแล้วกัน
ที่นอน โรงแรม ว้าวที่นอนโรงแรมใหญ่ใหญ่แถมนุ่มด้วย โอ้ยดีจังเลยอุ๊ยนอนหมอนก็นุ่มนุ่มหลับสบายเลย บ้าน โอ้ ง่วงนอนจังเลยอะ หลับสักงีบแล้วกัน โอ้ อุ๊ย นี่หมอนแล้วเนี่ย ทำไมหมอนมันแข็งจังเลยบ้านเราอะโอ้ยที่นอนก็เล็กๆปวดหลังก็ปวดโอ้โหที่นอน โอ้ย โอ้ยนอนไม่สบายเลยอะโอ้ย โอ้ยไม่นอนแล้ว โอ้ย ปวดคอปวดหลังหมดเลยนอนแค่แป๊บเดียวเอง ไปหาอะไรกินดีกว่า ห้องน้ำ โรงแรม
โอ้ ห้องน้ำโรงแรมทั้งใหญ่ทั้งหรู โห ชักโครกน่านั่งมากเลยโห แถมฝักบัวดูดีน่าอาบจังเลย
บ้าน
โอ้ยปวดท้องจังเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมห้องน้ำบ้านเรามันเล็กจังเลย กลิ่นก็ โอ้ยห้องน้ำทำไมมันเล็กจังเนี่ยหายใจไม่ออกอะเนี่ย โอ้ย กลิ่นอะไรเนี่ยหรือว่ากลิ่น ของเราโอ้ยไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
แอร์ โรงแรม ไปเดินเล่นชายหาดมาร้อนร้อนกลับเข้าห้องพักดีกว่า ข้างนอกร้อนร้อน แอร์ที่โรงแรมเย็นสบายมากๆเลย บ้าน โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยอากาศบ้านเรานี่นะโอ้แล้วไฟดันมาดับอะไรตอนนี้พัดลมก็ไม่มีโอ้ยอย่าได้ถามหาแอร์เลย มีแค่พัดอันเดียวเนี่ยแหละ โอ้ ย เหงื่อก็ไหลซะเยอะเชียร์ ยังก็เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆ โอ้ยมันร้อนอย่างนี้เนี่ย ดีนะที่มีพัดช่วยชีวิต ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ โรงแรม Crest Resort & Pool Villas ที่พักสวยตั้งอยู่บนยอดเขา ชมวิวทะเลได้ถึง 240 องศา